บัดนี้ลุงอยากให้หลานเห็นสุคติภพ หลานจงหลับตา ข้าพเจ้าหลับตาอย่างว่าง่าย พอท่านลุงบอกให้ลืมตาขึ้น เมื่อข้าพเจ้าลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้รู้ว่ายืนอยู่ที่อีกโลกหนึ่งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในภพนี้สวยสดงดงามไปหมด บรรยากาศที่สว่างไสว ต้นไม้ใบไม้ ดอกไม้และภูผาใหญ่สูงตระหง่าน เรียงรายออกไปเป็นชั้นๆ มีสีต่างๆกัน เรายืนอยู่บนหญ้าที่อ่อนนิ่มราวกับเส้นไหมหรือกำมะหยี่ สิ่งที่ดูแปลกกว่าธรรมดาก็คือต้นไม้ เพราะลำต้นตรงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่หงิกงอ และไม่มีกิ่งก้านสาขายื่นออกไป มีแต่ใบและดอก ซึ่งออกมาเป็นพุ่มกลมบ้าง เป็นพุ่มยอดแหลมบ้าง แต่ละต้นมีสีงามอย่างประหลาดผิดแปลกกันไป พอเห็นก็รู้สึกว่าจิตใจเกิดมีความสุขอย่างประหลาด ความทุกข์กังวลในเมืองมนุษย์หายไปสิ้น ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจ และมีจิตใจเบิกบานอย่างบอกไม่ถูก เห็นจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมที่สวยสดงดงามที่สุดที่เคยพบมา เป็นปัจจัยนำมาสู่ความสุข เมื่อรู้สึกตัวหันไปเห็นท่านลุงยืนยิ้มอยู่อย่างพอใจ ที่เห็นข้าพเจ้ามีความสุขและตื่นเต้น ข้าพเจ้าจึงถามว่า ดินแดนแห่งนี้คงเป็นสุคติภพใช่หรือไม่ ท่านลุงบอกว่า นี่เป็นดินแดนแห่งความสุข ปราศจากความทุกข์ หรือสิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย เป็นดินแดนที่มีแต่ความสว่างไม่มีความมืดมาแอบแฝงแม้แต่น้อย ฉะนั้นใครที่เข้ามาสู่ภพนี้ จิตใจจะเป็นสุข มีความปีติยินดีขึ้นมาเองที่ได้พบเห็นสิ่งสวยงามเหล่านี้ เป็นดินแดนที่ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ภพนี้ ไม่มีความมืดมนแอบแฝงอยู่เลย ไม่ว่าตามซอกตามมุมตามถ้ำ แม้จะล้ำลึกเพียงไร แสงสว่างก็แผ่เข้าไปทั่วถึงหมด ไม่มีแม้แต่เงามืดของใบไม้ที่ซ้อนกันเป็นต้น แสงสว่างสาดไปทั่วถึงหมด ข้าพเจ้าสังเกตเห็นแสงสว่างขาวนวลปกคลุมไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แต่ไม่ใช่ว่ามีบ่อเกิดของแสงเช่นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว หรือดวงไฟ ก็หาไม่ มันสว่างได้เช่นนี้ด้วยอะไรก็ไม่สามารถทราบได้ แต่ถ้าจะบรรยายถึงความสว่างให้ใกล้ความจริงแล้ว ก็เปรียบได้กับเอาแสงของดวงจันทร์ในวันเพ็ญสัก100 ดวง มารวมแสงสว่างกระจายออกส่องแสงแผ่ออกไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าตามซอกหรือว่าที่ลับ สว่างทั่วไปหมด จึงดูนวลเย็นตาไปทั่ว ข้าพเจ้าชี้ไปยังภูเขาที่เห็นอยู่ไกลลิบๆเห็นเป็นสีต่างๆทอแสงประกายซึ่งเรียงรายเป็นทิวแถว บอกกับท่านลุงว่า ภูเขานี้สวยงามมากเหลือเกิน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ข้าพเจ้าอยากจะไปให้ถึง แต่คงจะต้องเดินไปอีกนานกว่าจะถึงภูเขาที่เห็น ท่านลุงยิ้มและพูดขึ้นว่า ภูเขางามที่อยู่ลิบๆนั้น ภูเขาลูกแรกเป็นสีขาวทอแสงสวยสดงดงามนั้น ถ้าจะพูดทางโลกมนุษย์แล้วเรียกว่าภูเขาเงิน และภูเขาเงินลูกถัดต่อไปสูงตระหง่านสีเหลืองดังนกขมิ้นนั้น เรียกว่าภูเขาทองคำ ต่อจากนั้นที่เห็นเป็นสีชมพูเป็นภูเขาพลอย และถัดไปลูกที่สี่ เห็นเป็นสีขาวใสสะอาด และส่องแสงประกายวาววับเป็นสายรุ้ง สวยยิ่งกว่าภูเขาอื่นนั่นคือภูเขาเพชร และยังมีลูกต่อต่อไป มีภูเขาทับทิมสีแดงสดงามสดใส โน่นภูเขามรกต สีเขียวเจริญตาแก่ผู้พบเห็น และมีอีกมากมายเรียงรายสวยงาม ล้วนแต่มีค่าสำหรับมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่สามารถจะจดจำให้หมดอีก ดินแดนแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากจนไม่มีขอบเขต ภูเขาที่เห็นมันใหญ่โตมาก เราจึงเห็นได้ในระยะไกล แต่ถ้าจะเดินอย่างธรรมดาของโลกมนุษย์ แล้วก็จำต้องใช้เวลาเป็นวันๆกว่าจะถึง แต่เราไปโดยใช้ทางจิตสำนึกสถานที่นั้น และในชั่วพริบตาเดียว ก็ไปถึงสถานที่แห่งนั้น เมื่อหลานชายอยากจะไปภูเขาลูกแรกก็จงหลับตา แล้วใช้จิตมุ่งไป ข้าพเจ้าทำตาม คือหลับตารู้สึกแปลกใจมาก ที่แม้ไม่เห็นการเคลื่อนไหวภายนอกก็ดี แต่ตาที่ปิดนั้นก็ยังเห็นแสงสว่างนวลที่ม่านตาผิดธรรมดา แทนที่จะมืดมองไม่เห็นแสงสว่าง พอลืมตาดูก็เห็นมายืนอยู่ที่เชิงเขา ภูเขาเงินโดยที่ท่านลุงยืนยิ้มอยู่ใกล้ๆภูเขานี้สูงมากจนแม้จะแหงนคอตั้งบ่าก็มองไม่เห็นยอด นอกจากนั้นยังสวยงามมาก ประกอบด้วยแร่เงินที่บริสุทธิ์แท้ ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ แทนที่จะเป็นหินเป็นก้อนกรวดเช่นเขาธรรมดา และไม่ใช่แร่เงินที่ต้องไปหลอม มันเป็นเนื้อแท้ของเงินบริสุทธิ์ที่โลกมนุษย์ต้องการ เมื่อมองไปอีกด้านหนึ่ง ก็มองเห็นภูเขาทองคำก็เช่นเดียวกัน เป็นทองก้อนเล็กก้อนใหญ่เนื้อบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดเจือปน เหลืองอร่ามงดงาม ภูเขาแต่ละลูกสูงใหญ่ ไม่แพ้ดอยสุเทพที่เคยเห็นมาแล้ว ข้าพเจ้าบอกเป็นเชิงขออนุญาตท่านลุงว่า อยากขึ้นไปบนยอดภูเขาเพชร แล้วก็หลับตา เมื่อลืมตาขึ้นพบว่าตัวเองอยู่บนยอดเขาเพชร ข้าพเจ้าเคยทราบมาว่าตามธรรมดาเพชรนั้นอยู่ในหิน ต้องขุดหาแล้วนำมาเจรไนจึงจะได้เพชรน้ำหนึ่ง แต่ณที่นี้ บนยอดเขาเพชร ซึ่งภูผาอันมหึมานี้ประกอบขึ้นด้วยเพชร ที่ไม่ต้องการกระเทาะจากหิน เป็นก้อนเพชรที่บริสุทธิ์ใสโปร่ง เพียงแต่ตัดออกจากก้อนใหญ่ๆเจรไนเป็นเหลี่ยมเท่านั้น ส่องประกายวาววับอยู่ตลอดเวลา มีตั้งแต่ก้อนเล็กก้อนใหญ่ทุกขนาด เกลื่อนกราดไปทั่วทั้งภูเขา ไม่มีสิ่งอื่นปะปนอยู่เลย แม้ข้าพเจ้าจะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ก็ดี แต่เข้าใจว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งที่หายากที่สุดในเมืองมนุษย์ นอกจากนั้นยังมีภูเขาที่เป็นหิน มีค่าสีต่างๆ เช่น สีชมพู สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งข้าพเจ้าไม่มีความรู้ จึงไม่ได้สนใจ แต่ท่านลุงอธิบายว่าทุกอย่างมีค่าที่สุดในเมืองมนุษย์ทั้งสิ้น ข้าพเจ้าหันไปถามท่านลุงว่า วิญญาณที่มาอยู่ในภพนี้ตลอดไปแล้ว นานๆเข้าไม่เบื่อหรือ เพราะติดนิสัยสันดานของมนุษย์ ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำๆซักๆจำเจ เมื่อชินแล้วก็เบื่อ ท่านลุงหัวเราะชอบใจแล้วบอกว่า จิตใจของวิญญาณในภพนี้ไม่เหมือนจิตใจของโลกมนุษย์ ท่านเหล่านั้นได้ชนะแล้วซึ่งโลภะโทสะโมหะ แต่ยังไม่นิพพานตามศาสนาพุทธเท่านั้น ฉะนั้นจึงไม่มีการเจ็บแก่ตาย แต่ยังมีการจุติเพื่อไปเกิดในโลกมนุษย์ เมื่อหมดบุญกุศลที่ได้สร้างมา ก็ไปสร้างบารมีในโลกมนุษย์ต่อไปณที่นี้ไม่มีการสร้างบุญสร้างกุศล ไม่มีคนตกทุกข์ได้ยากที่จะช่วยเหลือ ไม่มีคนที่อดอยากยากแค้น จะให้สร้างทานบารมี ไม่มีพ่อแม่ที่ต้องกตัญญูต่อ มันเป็นแต่ที่เสวยสุข ไม่ใช่ที่สร้างบารมีที่สร้างบุญกุศล ความดีหรือความชั่วมีอยู่แห่งเดียวคือโลกมนุษย์ การเสวยสุขในภพนี้ไม่มีเบื่อ ไม่มีที่สิ้นสุด เวลาจะไปไหนเพียงแต่จิตนึกเท่านั้นก็สามารถไปถึงได้ที่โน่นหลานจงดู ท่านลุงชี้มือไปเบื้องบน ข้าพเจ้าเห็นลูกกลมมีแสงรุ้งงดงามมาก ลอยอยู่ไกลลิบๆมากมาย ที่นั่นก็เป็นที่เสวยสุขเหมือนกัน ทุกๆแห่งมีแต่สีแปลกๆไม่ซ้ำกัน ถ้าจะเทียบระยะทางจากนี่วิมานแก้วนั้นก็เหมือนดวงดาวที่อยู่ห่างจากโลกมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถจะเดินทางไปดวงดาวได้ แต่วิญญาณแห่งภพนี้ไปถึงได้ชั่วพริบตาเดียว เมื่อไปถึงแล้วก็จะเห็นวิมานแก้วนั้นอีกมากมายต่อๆไป ไม่มีในโลกมนุษย์ ท่านลุงที่เคารพเหตุใดในดินแดนแห่งความสุขนี้จึงไม่มีวิญญาณของผู้ที่มาเสวยสุขมีแต่วิญญาณที่อยู่อาศัย ซึ่งหลานได้เคยได้ยินมาได้ฟังมาแต่ครั้งโบราณ ท่านลุงผู้ใจดีจึงได้อธิบายทางใจในความรู้สึกว่า หลานชายนั้นยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ ฉะนั้นท่านผู้เสวยสุขในสถานที่ซึ่งเนรมิตของท่านจึงไม่แสดงตนให้เห็น แต่เท่าที่หลานได้เห็นมาแล้วก็คงพอที่จะนำไปคิดได้ว่า ผู้ที่ประกอบกรรมดี และผู้ประกอบกรรมชั่วได้รับผลตอบแทนอย่างไร ต่างกันอย่างไร อ้อเวลาที่หลานได้ชมภพทั้งสามจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ลุงอยากจะให้หลานสัญญากับลุงว่าจะไม่นำเรื่องราวที่หลานได้พบเห็นนี้ไปเล่าให้ใครฟัง จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร เพราะเวลานี้อายุของหลานยังน้อยเกินไปที่จะเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ ข้าพเจ้าตอบว่า หลานยินดียากับท่านลุงทุกอย่าง ท่านลุงมีพระคุณกับหลานได้กรุณาพาหลานมาพบสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ซึ่งมีน้อยคนนักที่จะได้ประสบกับเรื่องนี้ หลานจะรักษาสัญญาจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านลุงอนุญาต ท่านลุงยิ้มอย่างใจดีแล้วบอกว่า ถ้าหลานคิดได้เช่นนี้มันก็เป็นมงคลแก่ตัวเอง เรื่องนี้จะเปิดเผยได้ต่อเมื่อบุตรของหลานมีบุตร ตั้งแต่3 คนขึ้นไป จะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ ลุงคิดว่าถึงเวลานั้นหลานคงจะจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ดี ข้าพเจ้าตกลงรับปากสัญญาทันที บัดนี้ข้าพเจ้าได้ประสบมาแล้ว ผู้สร้างกรรมชั่วมีใจบาปหยาบช้าเหล่านั้นวิญญาณจะไปสู่ภพมืด ไม่มีแสงสว่างใดๆ จะสามารถส่องเข้าไปถึงได้ ฉะนั้นจึงมีแต่ความมืดน่าสะพรึงกลัว ความดำมืดคือเครื่องหมายแห่งกรรมชั่ว ที่ผู้มีใจบาปได้เข้าไปสู่เพื่อรับกรรม ภพสว่าง ซึ่งณที่นั้นเต็มไปด้วยแสงสว่างสดใส แสงสีขาวเป็นเครื่องหมายของผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน เต็มไปด้วยจิตกุศล ละเอียดอ่อนฉะนั้นวิญญาณจึงขาวใสบริสุทธิ์ ส่วนภพกลางซึ่งมีความสัมพันธ์กับโลกมนุษย์ ทั้งวิญญาณดีและวิญญาณชั่ว มีความเป็นอยู่คล้ายกับโลกเรา นอกจากจะไม่มีเลือดเนื้อเป็นตัวเป็นตนเท่านั้น ทุกๆสิ่งซึ่งได้พบได้เข้าบันทึกอยู่ในจิตใจของข้าพเจ้า เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน ท่านลุงเตือนข้าพเจ้าว่าถึงเวลาแล้วที่หลานจะต้องกลับไปยังโลกมนุษย์ สำหรับเรื่องสัญญาอย่าลืม และลุงขอบใจหลานมากที่ให้คำมั่นสัญญากับลุงเอาไว้ จงหลับตาเสีย ข้าพเจ้าหลับตาอย่างว่าง่าย แต่ก็ไม่วายอะไรท่านลุงอยู่ไม่น้อย และพอหลับตาความรู้สึกก็หมดลงเหมือนหลับ ข้าพเจ้าได้หมดสติไปนานเท่าใดไม่ทราบมารู้สึกตัวลืมตาขึ้นอีกทีก็พบตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงในห้องเดิมที่โรงพยาบาลนั่นเอง ภายในห้องไม่มีใคร พี่พลบก็ไม่ได้อยู่ในห้องนั้นไม่ทราบว่าไปไหน สักครู่นางพยาบาลผู้หนึ่งเข้ามาทำความสะอาด ข้าพเจ้ารู้สึกคอแห้งอยากดื่มน้ำโซดาใจจะขาด จึงพยายามรวบรวมกำลังเรียกนางพยาบาลและบอกกับเธอว่า ผมอยากดื่มน้ำโซดา นางพยาบาลผู้นั้นเป็นผู้มีจิตใจงดงามน่าสรรเสริญ ข้าพเจ้าอดที่จะขอบคุณเธอเสียไม่ได้ เธอรับปากข้าพเจ้าทันทีและบอกให้ข้าพเจ้ารอสักครู่ และเธอก็ออกไปจากห้อง ข้าพเจ้ามารับทราบภายหลังว่า ในโรงพยาบาลไม่มีโซดา เธอคงจะต้องออกไปซื้อเอง หรือไม่ก็วานคนอื่นออกไปซื้อนอกโรงพยาบาล โดยเธอเป็นผู้ออกทุนทรัพย์เอง แม้ว่าโซดาจะเป็นของมีค่าเพียงเล็กน้อยก็จริง แต่เวลานั้นสำหรับข้าพเจ้ามีค่ายิ่งกว่าทองคำและเพชร เพราะมันอยากจนบอกไม่ถูก เธอได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจผู้ป่วย สำหรับข้าพเจ้าเวลานั้นน้ำโซดาเหมือนน้ำทิพย์ เมื่อเธอนำมาให้ข้าพเจ้าดื่มไปแล้วรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้น ในไม่ช้าข้าพเจ้าก็หลับไป เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เห็นแม่และญาติญาติพร้อมทั้งพี่พลบมานั่งอยู่แล้ว ข้าพเจ้ามองดูก็รู้ว่าทุกคนผ่านการร้องไห้มาแล้ว แต่พอเห็นข้าพเจ้าลืมตาขึ้นดูก็ดีอกดีใจยิ้มได้ ข้าพเจ้าทราบภายหลังอีกว่าตอนตี 5วันนั้นพี่พรบได้ย่องเข้าไปดูข้าพเจ้าที่เตียงได้จับชีพจรดูปรากฏว่าชีพจรหยุด เอาสำลีมารอที่จมูกก็ไม่มีลมหายใจ พี่พรบตกใจมาก แทนที่จะไปบอกนางพยาบาลหรือแพทย์แกกลับรีบตะลีตะลานออกไปจากโรงพยาบาล ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่เสื้อชั้นใน ฉวยผ้าขาวม้าผืนเดียวตรงไปยังที่บ้านเพื่อบอกพ่อแม่และญาติญาติทันที แกทำอะไรไม่ถูกเลยด้วยความตกใจ นอกจากบอกว่าข้าพเจ้าหมดลมเสียแล้ว พ่อแม่เมื่อทราบข่าวก็เศร้าโศกมากคิดว่าข้าพเจ้าตายแล้ว ครั้นมาถึงโรงพยาบาลเมื่อข้าพเจ้ายังไม่ตายก็ดีใจ จากนั้นข้าพเจ้าก็หายวันหายคืนอาการดีขึ้นเป็นลำดับร่างกายซึ่งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ค่อยๆมีเนื้อมีหนังขึ้น มีกำลังขึ้น เพราะอาหารค่อยๆทานได้ ต่อมาข้าพเจ้าก็เริ่มหัดเดินเหมือนเด็กๆเกาะข้างเตียงค่อยๆก้าวเดินทีละก้าว เป็นเวลานานกว่าจะแข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อเดินได้คล่องแล้ว ก็อยากกลับบ้านคิดถึงบ้าน เพราะข้าพเจ้าต้องมานอนแรมเดือน คุณหลวงประกิตเวชศักดิ์ก็กำหนดวันกลับบ้านได้ วันนั้นข้าพเจ้าได้ให้ช่างมาตัดผมที่โรงพยาบาลเพราะมันยาวจนเกือบจะเป็นบ๊อบในสมัยนั้น คุณหลวงประกิตได้เข้ามาเยี่ยมและบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นคนโชคดีมากที่หายจากโรคนี้ได้โดยเรียบร้อย เพราะความจริงมีโอกาสหายเพียง1 ใน 100เท่านั้น และเป็นคนที่สองที่รอดได้เมื่ออาการอยู่ในขั้นนี้แล้ว คนแรกที่ท่านรักษาเป็นนายทหารม้า คนที่สองคือข้าพเจ้า เมื่อแรกที่ท่านเห็นข้าพเจ้าป่วยที่บ้าน และให้รีบส่งโรงพยาบาลก็นึกว่า หมดหวังแล้ว ข้อสำคัญอย่างหนึ่งคือเป็นด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งดีมาก ซึ่งเป็นการช่วยรักษาได้ดี ข้าพเจ้าอยากจะพูดว่าความเอาใจใส่ดูแลที่ดีที่สุดและความสามารถของคุณหลวงเป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ได้ช่วยให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ชมโลกอีกครั้งหนึ่ง พระคุณครั้งนี้ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมเลย ภายหลังได้ระลึกถึงนางพยาบาลผู้มีใจกรุณาให้น้ำโซดาข้าพเจ้าดื่ม เมื่อยามกระหายทันที ถามหาก็ไม่มีใครทราบเพราะเปลี่ยนเวรกันบ่อย ข้าพเจ้าก็ได้แต่นึกถึงพระคุณไม่รู้ลืม เมื่อหายเป็นปกติแล้วข้าพเจ้าก็ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ตามที่แม่ได้บนเอาไว้ โดยที่ท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดมหาพฤฒาราม ท่านได้มรณภาพไปแล้วเป็นอุปัชฌายาจารย์ พระครูกัลยาวิสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดดอนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสุทธิวรารามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้มรณภาพไปแล้ว ข้าพเจ้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดดอน เมื่อได้ครองเพศสมณะแล้วก็ได้แผ่ส่วนบุญกุศลไปให้แก่ท่านที่ช่วยชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยู่ในร่มกาสาวพัสเพียง7 วัน ก็ลาสิกขาออกดำเนินชีวิตฆราวาสต่อไป และยังระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาครั้งหนึ่งในชีวิตยังไม่รู้ลืม ครั้นจะเล่าสู่กันฟังก็ยังไม่ถึงเวลา ครั้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 นี้เอง ข้าพเจ้าได้ทราบทางโทรศัพท์ว่า ลูกสาวได้คลอดบุตรออกมาเป็นชายที่โรงพยาบาลจุฬา เวลา 7:07 น.ข้าพเจ้ายินดีเพราะหลานชายคนนี้เป็นหลานคนที่3ของข้าพเจ้า แม้จะไม่ได้คลอดจากบุตรคนเดียวกันก็ดี ฉะนั้นคำมั่นสัญญาที่ข้าพเจ้าได้ให้สัญญาไว้กับท่านลุงก็เป็นอันว่าถูกต้องและสิ้นสุดลง ข้าพเจ้าจึงได้เขียนเรื่องนี้โดยจุดธูปเทียนบูชาและบอกกล่าวขออนุญาตท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นการเคารพ ข้าพเจ้าไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้ท่านเชื่ออย่างงมงายในเรื่องฝันที่หาเหตุผลไม่ได้ แต่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเอง แต่ถ้าท่านผู้ใดอ่านแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขันไม่น่าเชื่อ ก็ขอให้ผ่านไป และคิดว่าเป็นเพียงนิทานที่ผู้เล่าได้เล่าให้ฟังโดยเพ้อไปตามอำนาจพิษไข้สูงในเวลาสลบไปเท่านั้นเอง เพียงเท่านี้ก็เป็นที่พอใจและยินดีของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ายังเชื่อเสมอว่าคงจะมีบางท่านที่ได้ประสบเหตุการณ์คล้ายคลึงกับข้าพเจ้าที่ได้พบมาแล้ว แต่ท่านเหล่านั้นคงไม่กล้าเขียน หรือว่าเล่าให้ใครฟัง เพราะสมัยนี้เป็นสมัยวิทยาศาสตร์เกรงว่าจะไม่มีใครเชื่อ หรือไม่ก็โดนหัวเราะเยาะเป็นแน่ หากเรื่องนี้มีความดี และเป็นประโยชน์ในทางกุศลแล้ว ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวร และท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตลอดจนสัตว์โลกที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ที่ได้รับกรรมอยู่ในทุคติภพให้ทั่วถึงกันด้วย